ลำดับต่อนี้ไปก็จะนำเรื่องพระจ้าคูบาลมาแนะนำในการปฏิบัติแก่ท่านสำหรับในตอนนี้ก็ขอต่อจากตอนก่อนเมื่อในตอนก่อนนั้นได้หยุดลงไว้ตอนที่พระจักคูบาล ได้น,นัดหมายกับบรรดาพระบิสุสงฆ์ทั้งหลายคือปรึกษากันว่ารรษานี้เราจะปฏิบัติในอนใอิริยาบทใดบ้างบรรดาพระท่านหลายที่เป็นลูกน้องก็กราบียนว่ากระผมจะอยู่ในอิธิยาอิธิยาบทสี่ขอรับอิธิยาบทสี่คือการปฏิบัติการนั่งเดินยืนนอนเท่าสี่อิธิยาบท แต่ดว่าสําหรับพระจักรุมบาลหรือท่านมหาบานจําชื่อให้ดีนะขรับในที่นี้ในพระบาลีท่านให้ชื่อว่าพระจักรุมบาลบ้างชื่อเดิมว่ามหาบานบ้างในแต่ว่าในที่บางแห่งท่านเรียกตัวท่านเองชื่อว่าปาลิตะบ้างเขาได้โปรดอย่าฟังสับสนกันเป็นอันว่าเมื่อพระเทระ ได้รับฟังอย่างนั้นก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นตัวฉันเองจะอยู่ในอิทิยาบทสามคือนั่งยืนเดินแต่วความจริงอาการอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นาการที่เป็นการเบียดเบียนกายเกินไปสำหรับท่านหลายผู้เป็นนักปฏิบัติไม่ควรจะปฏิบัติตามนี้ แต่ว่าที่พระเจ้าคุมบาลท่านได้เป็นอรหันได้แล้วปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ผมบอกแกท่านทั้งหลายบอกว่าไม่ควรท่านอาจจะเห็นว่าเป็นการคัดค้านความดีของท่านผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบท่านนี้ก็ต้องขอตอบท่านบอกว่าจงเว้นส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตะกิริมฐานุโยคที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าการปฏิบัติเบียดเบียนตนมากเกินไปจะไม่เป็นปัจจัยให้มันเกิดมรรคผลก็ลำบากเครียดอีกประการหนึ่งสำหรับการมาสุขานิการนโยคคือย่อหย่อนเกินไปก็เป็นปัจจัยไม่ให้เกิดผลในความดีเช่นเดียวกันการมาสุขานิการนโยค กามะแปลว่าความใคร่เวลาปฏิบัติอยากจะสาเร็จแบบนั้นอยากจะได้แบบนี้นี่เป็นรมพุ่งร้างเป็นาการข้อตัญหาเราปฏิบัติเพื่อละตัญหาแต่ว่านําตัญหามาแล้วเข้าไปใส่ไว้ในใจแล้วก็ละไม่ได้เก็กลายเป็นครบตัญหาไป ควรปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิมาธาพอทำใจให้สบาย,บายให้กายกายาย่อยแยกย่ให้ทุกนักนี่ไม่เป็นการนี่เป็นการสมควรจะเป็นเหตุบรรลุมรคนแต่ว่าที่พระจัก,กุมบาลตั้งทําอย่างนั้นเพราะกฎของกรรมของท่านถึงท่านนั้นหลายจะได้รับฟังในการขางน้นนาตามพระบาลีกล่าวไปว่าเมื่อท่านมหาเทระคือจัก,กุรบาล นับตั้งแต่บัดนั้นบรรข้าบรรสาเป็นต้นไปแท่งก็ไม่ยอมไม่ยอมนอนทั้งสิน้นคําว่าไม่ยอมนอนนี่แปลว่าถือในสัจฉิแต่ความจริงในสัจฉินี่เขาถือก็เป็นจังหวะจังหวะ <c oughs> เวลาใดที่เราจยนั่งตามปกติเราก็นั่งแต่ถ้าว่าไม่เป็นการทรมานตนเกินไปเอาแต่พอดีพอควร ไม่ใช้เวลาให้เครียดเกินไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าพระพัจจกุมบาลน,นี้รู้สึกว่าหนักมากนี่เป็นกฎข้องกรรมของท่านให้กล่าวตามพระบาลีว่าเวลาเมื่อหนึ่งเดือนผ่านไปโรคก็ขึ้นแก่ในตาของท่านน้ำตาไหลเป็นสายน้ำออกทั้งสองข้างเหมือนกับสายน้ำที่ไหลออกจากหม้อทะลุ ท่านบำเพ็ญเพียรสมณธรรมตลอดกลางคืนราตรีทั้งสิน้นในเวลารุนขึ้นเข้าในห้องเป็นนั่งแล้วปฏิบัติต่อไม่ยอมนอนในเวลาพิขาจายคือเวลาบินาบาตบปัดาพิสุทธิ์นั่งไหลที่เป็นลูกศิษยอีกหกสิบรูปเข้าไปสู่ในสำนักของพระเถระแล้วกล่าบเปลี่ยนว่าง ท่านเย้าข้าเวลานี้เป็นเวลาพิขาจารครับพระเทระก็ตอบว่าอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านทั้งหลายท่านผู้มีอายุเอาผ้าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะถือบาและีวอของผมออกไปเมื่อกล่าวดังนี้แล้วก็ให้เธอทั้งหลายถือบาและีวอของตนออกไปแล้ว บรรดาพิสุทธิ์นั้นไหลเห็นตาข้างสองของท่านมีน้ำตาหนองอยู่มีความสงสัยที่ในกราบเพียนถามว่าพระคุณเจ้าขอรับในตาของท่านเป็นอะไรขอรับอาเทระผู้มีจึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุลมมันแทงตาของผมมันดาพิสุทธิ์นั้นไหลจึงกล่าวว่าท่านขอรับ หมอปรบารณาเราไว้ไม่ใช่หรือครับเราควรจะไปบอกหมอดีไหมท่านตอบว่าดีแล้วท่านนางไหลเมื่อบรรดาลสุดนางไหลได้รับทราบอย่างนั้นก็ไปบอกให้แกหมอคือรับอนุญาตแล้วก็ไปบอกแกหมอหมอเขาก็หงน้้ำมันส่งไปถวายท่านพระเทระเมื่อหยอดเวลาจะหยอดน้ำมัน ห,หยอดในจมกูกหมอนี่ก็แปลกเหมือนกันโรคเกิดขึ้นที่ตาแต่ว่าหมอให้หยอดน้ำมันในจมกูกก็ต้องคิดเพราะท่านเป็นหมอแต่ว่าเวลาที่จะหยอดน้ำมันท่านนั่นนั่งหยอดท่านผู้รับฟังก็คิดดูว่าท่านนี่ท่านถือสัจจะในเนสัจชิจริงๆคือเวลาจะหยอดน้ำมันไม่ยอมนอนหยอด นั่งหยอดแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปยังไงก็ไหลออกหมดเมื่อหยอดแล้วก็เที่ยวเข้าไปในบ้านคําว่าเที่ยวไปในบ้านก็หมายว่าไปเป็นธรรมบาัมอเห็นท่านยังเรียนถามว่าท่านขอรับได้ยินว่าลมแทงตาของท่านาลมแทงตาของพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมขอรับพระเทระก็ตอบว่าใช่ธนูบาศก หมอ,อยิงถามว่าท่านโยค่าก็ผมหงน้ำมันส่งไปถวายแล้คุณเจ้าได้หยอดทางจมูกแล้วหรือเขารับพระเทระก็ตอบว่าหยอดแล้วท่านุบาศกหมอถามว่าเดี๋ยวนี้อาการเป็นอย่างไรเขารับพระเทระก็ตอบว่ายังแทงตาอยู่อาการยังเจ็บยังปวดอยู่มันยังไม่คลายตัว หมอคิดชะงนในใจแเขาคิดว่าเราส่งน้ำมันไปเพื่อรักษาให้ระงรับให้หายได้ด้วยการหยอดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าว่าเหตุเช่นไหนแต่คุณเจ้าโรคนี้จึงบอกว่าอาการของโรคนี้มันยังไม่หายน่าแปลกใจจึงได้เรียนถามต่อไปว่าท่านเจ้าค้า น้ำมันนั้นเธอคุณเจ้านั่งหยอดหรือว่านอนหยอดก็รับพระเทระฟังแล้วก็นิ่งเสียเพราะอไรเพราะน้ำมันนี่ยมันต้องนอนหยอดแต่ว่าท่านแอบเป็นนั่งหยอดมื่อไหลหมดแม้จะหมอจะซักถามยังไงก็ตามท่านก็ไม่ยอมพูดหมอจึงนึกในใจว่าถ้ากระไรก็ดีเราจะต้องไปดูที่อยู่ของพระผู้เป็นเจ้าด้วยตนเอง นจาจะได้หลีกละจากพระผู้เป็นเจ้าไปไปดูวิหารที่ท่านพระผู้เป็นเจ้าพักอยู่คาว่าวิหารนี่จําไม่ดีว่าเป็นที่ยอยู่แม้จะเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็เรียกวิหาระ,ระวิหาระเนี่ยแปลว่าที่อยู่ไปตรวจดูที่นั่งที่นอนของท่านเห็นได้ที่นั่งกับที่เดินไม่มีที่นอน ยึงได้มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อองค์นี้ท่านไม่นอนแน่แล้วท่านนั่งหยอดจมกูกจึงได้เรียนถามเรื่องว่าท่านเจ้าค่ะน้ำมันนั้นเพื่อคุณเจ้านั่งหยอดหรือนอนหยอดอาเทระก็ไม่ตอบท่านคนหนึ่งหมอก็อ้อนวอนซ้ำว่าท่านผู้เจริญขอท่านอย่าได้ทำอย่างนั้นธรรมดาว่าสมณธรรม ในเมื่อร่างกายยังเป็นไปอยู่คือว่าชีวิตยังทรงอยู่อาจจะทำอะไรก็ได้ขอพระคุณเจ้ารุณนานนอนแล้วก็หยดน้ำมันตาจะได้หายถิดอรับพระเทระเดินตอบว่าคุณหมอไปก่อนเอถิดข้าพเจ้าจะปรึกษาเพื่อนดูก่อนความจริงคำว่าเพื่อนของท่านในที่นี้มันไม่มีใคร ญาติพี่น้องของท่านก็ไม่มีจะมีแค่แต่บรรดาพระภิษุทงท่านหลายที่อยู่ร่วมกันแต่ท่านก็ไม่ปรึกษาพระพวกนั้นท่านย่องไปปรึกษากับร่างกายของท่านถ้าปรึกษาแบบนี้ว่าท่านปรึกษากับร่างกายอยู่แบบนี้ว่านี่ในปาลิตะอย่าลืมในกรับปาลิตที่ท่านเรียกชื่อของท่านเอง ว่อปาริตะผู้มีอายุท่านจงว่ามาก่อนที่ว่าท่านจะเห็นกระลุกตาหรือว่าจะเห็นแก่พระพุทธศาสนาก็สังสารวัฏอันหาที่สุดมีได้อันใครใครตามค้นไปให้รู้ถึงที่สุดไม่ได้การขั้นานานับตัวขอท่านผู้บอดด้วยจากสุหามีไม่ นี่หมายความว่าสังสารวัตรคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่รู้จักจบขนาดใดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างความดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผมหมดจากบุญวาสนาบารมีหรืบารมีในการเป็นเทวดาดรวยผมก็ามาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ากรรมชั่วยังติดตามเราอยู่เราก็าไปเกิดในอบายภิ นี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยท่านบอกว่าจะนับถ้าท่านเป็นผู้มีจักสุบอดแบบนี้หมายความในใช่ก่อนๆน,นะเคยตาบอดมาแล้วนับกันนมานับไม่วนทําไมจึงจะมาสนใจกับไอ้ตาบอดชาติเดียวที่จะไปยนิพายนกันนี่ดังคิดอย่างนี้แล้วคิดต่อไปว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ล่วงไปแล้วหลายร้อยหลายพันพระองค์ในพระพุทธเจ้าเหล่านั้นพระพุทธเจ้าแม้แต่องค์เดียวก็ไม่เคยกำหนดได้ว่าที่ไม่เคยกำหนดได้ว่าสังสารวัตรนี่มันจะไปจบลงตรงไหนถ้ายังไม่หมดกิเลสแต่ว่าท่านผูกใจไว้เดี๋ยวนี้เองว่าจยากไม่นอน จนตลอดเวลาสามเดือนตามสัจจะที่ให้ไว้เจนั้นเจสุขของท่านเองจะชิบหายคือจะแตกเสียก็ดีจะพังไปก็ดีก็ตามใจมันเถิดเราจะไม่สนใจกับร่างกายกับจักสุเราจะสนใจกับศาสนาอย่างเดียวคือมุ่งมักมุ่งผลให้ถึงให้ถึงเป็นพระอริยชนคือเป็นพระอรหันต์เข้าสุคนิพานให้ได้ นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็ต้องดูทั้งน้ำใจของพระจักรุาลาลแต่ผมให้ดูน้ำใจอย่างเดียวนะผมไม่ได้แนะนำให้ท่านวายะต้องนั่งอย่างพระจักรุมบาลต้องทรมานอย่างนี้เพยงถือเป็นกำลังใจว่าร่างกายนี้ไม่สำคัญส่วนประกอบของร่างกายก็ไม่สำคัญมันจะพังเมื่อไรก็เชิญให้มันพังไป เราจะให้มันพังมันก็พังเราไม่ให้มันพังมันก็พังถ้าวนจะพังไปตามสภาพของมันก็เชิญเถิดปล่อยให้มันพังไปกําลังใจของท่านนันหลถ้าไม่ยึดอยู่ในร่างกายเมื่อไร่เมื่อนั้นท่านเป็นพระอรหันในพระบาลีกล่าวาาว่าท่านกล่าวเป็นพาษิตวา่าจักสุขในตา ที่ท่านถือว่าเป็นของตัวนี่ท่านเตือนตัวของตัวเองมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดแล้วหูมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดกายนี้ก็เหมอนกันมันพังไปมาอหลรก็เชิญฉันไม่แย่เสกับเธอเธอเป็นแดงของความทุกข์ฉันไม่ต้องการ แม่สรรพสิ่งท่านหลายที่เราอาศัยมันอยู่ mm. คือวัตถุธาตุท่านหลายอันเป็นเรือนร่างหรือวิหารนี่ยของใช้ทั้งหมดมันจะเสื่อมมันจะสลายตัวอย่างไรก็เชิญให้มันหมดไปพิ้งกล่าวต่อไปว่าปาริตะเหจะไหนท่านจริงประมาทอยู่อยากสุที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะสุญเสีโสมไปเสียก็เชิญ จะประมาจอยู่ทำไมจเจ้าใจเข้าไปจดจ่อในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่ามันจะทรงตัวเพื่อประโยชน์อะไรหูก็เหมือนกันมันจะสุดทมไปยังไงก็ช่างมันร่างกายมันจะพังก็ช่างมันเชิญให้มันเป็นไปตามอธัธยาศัยแม้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายอันอาศัยกายนี้ก็สุดรมไปเสียเถิดสิ่งทั้งหลายานะ จะเป็นบ้านเรือนโรงทรัพย์สินต่างๆนี่ท่านตัดมาแล้วการตัดลาบตายศเป็นปัจัยของความสุขเป็นปัจจัยของพอระอรหันต์ท่านตัดมาหมดแล้วถ้ากล่าวต่อไปว่าปาลิตะเฮเจันไหนจึงประมาทโย่จากสุขของท่านที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะแตกมันจะพังก็เชิญหูมันจะเสียก็เชิญ เนืวว่ารูปที่เป็นเหมือนกันอย่างนั้นเนืคือร่างกายจะมันจะพังก็เชิญสรัพรสิ่งที่ตนอาศัยอยู่นี้ไม่จะแตกไปก็เชิญปาริตะเหตุจะไหนท่านจึงประมาทอยู่ที่ท่านเตือนใจของท่านคือไม่สนใจในร่างกายเข้าในพระบาลีทิบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนได้ พอาวางกายเีนได้เมื่อไรแล้วก็ถึงอรหัตผลมีความสุขเมื่อนั้นมันวางตรงกายอย่างเดียวไม่ต้องไปวางที่อื่นถ้าวางกายได้อย่างอื่นมันก็วางได้หมดขนานระเถระให้โอวาแกกตุนด้วยวาระทั้งสามข้างอย่างนี้แล้วได้นั่งนั่งเอาน้ำมันเป่าเข้าจมกูกแล้วจึงเข้าไปเป็นดบบาดหมอเห็นแล้ว ยังถามว่าท่านโยคะท่านเป่านะ้ำมันเข้าในจมูกแล้วหรือยังพระเทระก็ตอบว่าเป่าแล้วท่านอุบาสกหมอถามว่าเป็นยังไงบ้างครับท่านก็ตอบว่ามันยังเสียดแทงอยู่หมอถามว่าท่านนั่งหยอดหรือว่าท่านนอนหยอดตอนนี้ท่านก็นิ่งเสีย ท่านกล่าวว่าแม้แต่หมอถามซ้ำๆซ้ำๆแทรๆท่านก็ไม่ตอบขณะนั้นหมอกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญท่านไม่ทำความสบายตั้งแต่วันนี้ขอท่านอย่าได้กล่าวว่าหมอคนนี้หงน้ำมันถวายท่านแล้วกับผมก็เช่นเดียวกันจะไม่กล่าวว่าผมหงน้ำมันถวายพระพป็นเจ้าเพราะเกรงว่าจะเสียชื่อ เพราะด้วยน้ำมันที่จะไหวไปนี้ถ้าหยอดมันจะหมกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นถ้าเอาท่านนอนหยอดมันก็จะหายทันทีนี่ยาเขาสักส์สิจริงๆพร,รเทระมาถูกหมอบอกเลิกแล้วก็กลับไปสว่วิหารคิดในใจว่านี่เธอพูดกัตัวเองเวลานี้หมอเขาก็บอกเลิกแล้ว อย่าได้ละิรียาบทินะเธอเป็นสมณะเธอเป็นผู้สงบเธออย่าไปยุ่งกับขันห้าขันห้าลูกตามันจะเป็นยังไงก็เชิญเราต้องการอย่างเดียวคือพระพุทธศาสนาคำว่าพระพุทธศาสนาแปลวคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาแปลว่าคำสอน วาจาใดที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วเวลาวาจานั้นเราจะส่งไว้ไม่ยอมละถ้าท่านเรากล่าวเตือนใจท่านบอกว่าปาลิตะท่านถูกหมอก็บอกเลิกจากการรักษาแล้วหมอก็ทิ้งเสร็จแล้วเที่ยงแตวต่อมัจุราชที่หมายความมันเที่ยงแท้แน่นอนว่าร่างกายไม่กกายมันจะพังมันจะตาย เุเชนหนท่านจึงประมาทอยู่เล่าเร่งรัดในการทําสมณธรรมให้ยิ่งขึ้นเมื่อตักตนตนตักเตือนตนแบบตนเองแบบนี้แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรมลำดับนั้นพอมัชฌิมยามล่วงไปแล้วดวงตาของท่านและกินเลสก็แตกพร้อมกันคือลูกตาก็บอดกินเลสก็ดับ เป็นพระรหันต์าบอกก่อนไม่ก่อนแล้วไม่หลังจากกันคือ้ดวงตาแตกกับความเป็นพระรหันต์นี่พร้อมกันพอดีเพราะอาศัยที่กําลังใจตัดว่าตาก็ดีหูก็ดีร่างกายคนดีขอที่เนื่องกดีมันจะพังก็จางมันฉันไม่สนใจท่านเป็นพระรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกเข้าไปสู่ในห้องที่นั่งแล้วยังไม่นอน เพราะมันยังไม่ครบสามเดือนไม่เวลาวินาบาทบรรดาวิสุทธน,นหลายไปเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลาพิขาจารย์ขอรับพระเทระถ,ถามว่าถึงเวลาบินาบาทแล้วหรือท่านผู้มีอายุทั้งหลายที่สุทนันหลายก็กราบกราเรียนว่าถึงแล้วขอรับ พระเทระจึงกล่าวว่าถ้ายอย่างนั้นท่านนันหลายไปเถิดผมไปเถิดผมไปไม่ไหวยิส <c oughs> ุทธนนหลายกล่าวว่าท่านเหล่ารับท่านบบกตาของผมนะมันแตกเส็จแล้วไปไม่ไหวขอทั้งท่านนันหลายไปก็แล้วกันเธอทั้งหลายเหล่านั้นแลดูตาของพระมหาเทระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้น้ําตาไหล รอไปละวัดทูเจริญท่านอย่าได้คิดยเย็นไปเลยครับพวกกระผมทั้งหลายจะปฏิบัติท่านว่าดังนี้แล้วก็ทําวัดปฏิบัติที่ควรจะทําเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่บ้านเพื่อบินดับบาตบรรดาชาวบ,บ้านทั้งหลายไม่เห็นพระมาหาเทระจึงถามว่าท่านเจคะข,ข้าผู้เป็นเจ้ามาหาบานไปทไหนเ็เจ้ายคะ บรรดาพระทั้งหลายก็เรียนให้บรรดาชาวบ้านทราบว่าเวลานี้ถ้าตาท่านเสียเส้นแล้วมองไม่เห็นเมื่อบรรดาพวกเขาทราบข่าวอย่างนั้นก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างฝากพระจะไหแล้วบางคนก็ถือของท่านหลายเหล่านั้นไปถวายเองไหว้พระเทระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของท่าน ถ้าบอบว่าท่านโยคาข้าพเจ้าท่านหลายจะปฏิบัติท่านท่านอย่าได้คิดอย่างอื่นไปเลยแล้วก็ลากลับนับตงแต่นั้นมาเขาท่านหลายก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างปาไปจะไหว้ท่านเป็นปกติทุกวันไม่ได้ขาดสำหรับฝ่ายพระเทระเมื่อบรรลุอลาตัผลแล้ว ก็กล่าวสอนบรรดาบิสุทั้งหลายหกสิบโลกทั้งหลายเหล่านั้นตลอดการตลอดสมัยหมายความว่าไม่ละในการสอนเมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็พยายามสอนทุกอย่างให้อว่าอยู่อย่างนั้นขั้นจนที่จะออกวันออกพรรษาบรรดาพระอรหันต์พระบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรลุอรหันต์้วยปฏิสัมพิทาญาณทุกโลก สำหรับวันนี้มองดูเวลานี่จะต่อไปก็ต่อไม่ไหวเวลามันน้อยก็ขอ,อย้ำตอนนี้สักนิดหนึ่งว่าท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์เป็นขั้นสุข,ขบวิปัสสโกแล้วก็บรรดาลูกศิษย์เป็นอาหารหันต์เป็นปร,ปริสัมมิทายานอย่างนี้มันอาจจะเกินพอดีพอควรไปเพราะอะไรเพราะว่ามันหน้าจย่าสงสัยถ้าว่าอาจารย์เป็น ปฏิสัมมิทายานสอนลูกศิษย์ในหะ้เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิปัสสโกตีวิโชชระวิญโยมันเป็นของไม่แปลกตอนนี้อาจารย์เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิปัสสโกเห็นผีเห็นทเนทวดาก็ไม่ได้แต่ทําไมมานั่งสอนลูกศิษย์เป็นอรหันต์ปฏิสัมมิทายานขอเรล่อนความสงสัยสักนิดหนึ่ง ว่าระดับข้อราหัรปฏิสัมมิทายานะเวลามันน้อยผมขอพูดจำกัดหรือว่าอาพินยาหกกือปฏิสัมมิหรือว่าวิชาสามมันขึ้นอยู่กับฌานที่เราจะพึงปฏิบัติความจริงพระจักโุมาลท่านเดินยืนนั่งไม่นอน อาการแบบนี้จิตจะทรงตัวนานจนถึงเข้าถึงสมาบัติแปดจางพระองค์อื่นไม่ได้การเจริญรูปฌานะอรูปฌานต้องอาศัยอาการนั่งเป็นสาคัญเป็นพื้นฐานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนจิตสงบสงัดร่างกายต้องเป็นสุขมากเพราะการเจริญฌานเนี่ยถ้าร่างกายไม่เป็นสุขมันเจริญไม่ไหวสังเกตเอาไว้ดีว่าถ้าร่างกายไม่ดีนิดเดียว เพียงเท่านี้สมาธิจิตมันจะเคลื่อนตัวสำหรับพระจักคุมบาลถ้าไม่นอนถ้านั่งยืนกับเดินแต่พระทั้งหลายเหล่านั้นถ้ามีการนอนมีการพักผ่อนให้ร่างกายมีแรงดะนั้นการเจริญพระสมณธรรมจรึงมีจิตเข้าถึงสมาบัติแปดเือได้รูประชานสี่และอรูประชานสี่ เมื่อจิตเข้าถึงสมาบัติแปดแล้วตอนนี้แหละท่านทั้งหลายถ้าใช้วิปัสสนาญาณเป็นคู่กับกำลังใจหมายความว่าเอาวิปัสสนาญาณคือการพิจารณาขันห้าตามที่กล่าวมาแล้วแตตามแบบฉบับของพระจักรูบาลเพื่อแบบฉบับของท่านไม่ผิด มาควบคุมการควบกับสมาบัติแปเป็นที่พื้นฐานเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วเข้าถึงพระอนาคามีท่านผู้นั้นก็จะได้บรรลุอรหัตาผลเป็นปริสัมมิทายานถ้าถึงพระอนาคามีก็เรียกว่าพระอนาคามีปริสัมมิทายานสำหรับปริสัมมิทายานนี้เรียกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องถึงอนาคามีก่อนจะได้ตแต่ชาญโลกีไม่ได้อรบมบันดาท่านหลายคำแนะนำและความเป็นในความเป็นมาของพระเถระผู้เท่ามองดูเวลาก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ขยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีเดวท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี